การไปเป็นเทวดาไม่ใช่ว่าเทวดาทุกคนจะศรัทธาพระพุทธเจ้า เพราะเขาได้มาเป็นเทวดาไม่ใช่เพราะพระพุทธเจ้า เพราะเขามีคุณธรรมที่ทำให้เขาเป็นเทวดา คือเขามีสมาธิ ใช่ไหมอ่าหรือมีการเจริญเมตตา กรุณามุทิตาอุเบกขาซึ่งเป็นธรรม ก่อนที่พระเจ้าจะ ตรัสรู้หรือประสูติขึ้นมาซะอีกใช่ไหม ดังนั้นจึงมีเทวดา มากมายเท่าดินมหาปฐพีที่ ไม่ได้ศรัทธาในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ไม่งั้นแต่ก่อนเราก็คิดนะมันเป็นเทวดาทำไมมัน มันไม่ศรัทธาพระเจ้ามันเป็นไปได้ยังไง เพราะเราคิดว่าคุณธรรมที่จะทำให้ไปเป็นเทวดานะมันต้องมาจากพระเจ้าเท่านั้นเนี่ย แต่ไม่ใช่ คือคุณธรรมทั่วๆไปอ่ะ ของปุถุชนน่ะการเจริญพรหมวิหารสี่ก็ไปเป็น พรหมได้การมี ให้ทาน มีประมาณยิ่งรักษาศีลมีประมาณยิ่งก็ไปเป็นเทวดากามภพได้เห็นนะ ดังนั้นการเป็นเทวดาไม่ได้เป็นเครื่องการันตีว่าคุณจะต้องศรัทธาในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ การมีอิทธิปาฏิหาริย์ นะอาเทศนาปาฏิหาริย์ไม่ได้เป็นการการันตีว่าคุณ ศรัทธาในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างไม่หวั่นไหว ไม่ได้การันตี ดังนั้นคุณธรรมของมนุษย์ดีกว่า คือเป็นผู้มีสติมีความกล้าหาญมีการประพฤติพรหมจรรย์อันเยี่ยมยอด ทำให้มนุษย์จึงเป็นสุคติของเทวดา เทวดาก่อนตายจะตั้งความปรารถนาขอให้ได้เกิดเป็นมนุษย์ คือเขาจะบอกว่าขอให้ไปสู่สุคติ เขาไม่ได้บอกตรงๆนะ เขาบอกขอให้ไปสู่สุคติ สองขอให้ได้ลาภสาม ขอให้ตั้งมั่นในลาภที่ได้ดีแล้ว ซึ่งพระศาสดาตรัสบอกกับภิกขุทั้งหลายภิกขุทั้งหลายสงสัย จึงถามว่าอะไรคือสุคติของเทวดา พระผู้มีพระภาคจึงตรัส เพิ่มเติมว่าการได้ไปเกิดเป็นมนุษย์นั่นแหละคือส่วนแห่งการไปสู่ สุคติของเทวดาเห็นนะ ดังนั้นให้พอใจในอัตภาพของเราว่าเราเนี่ยเป็น อัตภาพอันเป็นสุคติของเทวดาที่เทวดาอยากมาเกิด อะไรคือส่วนแห่งการได้ลาภพระผู้มีพระภาคบอกว่าการได้มามีศรัทธาในคำสอนของตถาคตที่ประกาศไว้ดีแล้วนั้น คือส่วนแห่งการได้ลาภ อะไรคือความตั้งมั่น ในลาภที่ได้ดีแล้ว ขอให้ลาภของท่านเนี่ยประดิษฐานด้วยดีตั้งมั่นด้วยดีในลาภที่ได้ดีแล้วเนี่ยคืออะไร ก็คือการที่จะต้องไม่มีสมณะพราหมณ์เทพมารพรหมหรือใครๆในโลกเนี่ย ดึงศรัทธาเขาออกไปจากพระพุทธเจ้าได้ ตรงเนี้ยจะต้องไม่มีถ้ามีแสดงว่าข้อสามไม่ได้ละ แล้วมีศรัทธาในคำตถาคตไหมถ้าไม่มีข้อสองก็อดได้ข้อหนึ่งข้อเดียวมาเป็นมนุษย์ นะ ก็ถือว่ายังไม่ได้ลาภ ดังนั้นการได้มีศรัทธาเนี่ยคือการได้ลาภอย่างยิ่งในคำสอนของตถาคตที่ประกาศไว้ดีแล้ว ถือว่าเป็นลาภอันยิ่งใหญ่ นะ และเป็นลาภที่ใครก็ขโมยเราแย่งจากเราไปไม่ได้ แต่โดนดึงออกไปได้นะระวัง เพราะนั้นเราก็ ให้มั่นคงเชื่อในการตรัสรู้และคำสอนของตถาคต